12-17 พฤศจิกายนนี้ลมหนาวจะอ่อนกำลังลงนะคะ ประเทศไทยตอนบนตอนกลางวันอากาศจะกลับมาร้อนค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนจะลดลงค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ค่ะ 11 พฤศจิกายนนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้วันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศยังคงเย็นสบายในตอนเช้า หลังจากนั้น 12-17 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมจะค่อยๆอ่อนกำลังลง อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น อากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ส่วนภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนขึ้นและมีฝนเล็กน้อย ต้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ส่วนในช่วงวันที่ 11-13 พฤศจิกายนยังคงต้องติดตามพายุหยินซิ่งในทะเลจีนใต้ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนาม ดังนั้นพายุลูกนี้จึงไม่มีผลกระทบกับประเทศไทย แต่ว่าอาจจะทำให้ภาคอีสานด้านตะวันออกมีเมฆเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ส่วนทางภาคใต้วันนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักอีก